สวัสดีค่ะ นรรฐธสรณ์ เกียรติเจริญค่ะ โชว์รูมรถยนต์มือ 2 เต็นท์ Joy Used Car ค่ะ ประวัติของโชว์รูม Joy Used Car นะคะ เมื่อก่อนเริ่มทำโชว์รูมครั้งแรกเมื่อประมาณ 14 ปีที่แล้วอะค่ะ สืบเนื่องมาจากชื่อเก่าเนี่ยจะเป็นเต็นท์ชื่อดีเป็นโชว์รูมชื่อดีคาเซ็นเตอร์นะคะ อยู่ตรงแยกมไหสวรรค์ อยู่ตรงนั้นสักประมาณ 3-4 ปีก็ย้ายมาอยู่แถวถนนกาญจนาภิเษกณวันนี้นะคะก็เรามีทั้งหมดเนี่ย Joy Used Car จะมีโชว์รูมอยู่ 2 สาขานะคะ สาขาที่1เนี่ยอยู่ตรงตลาด PJ แล้วก็สาขาที่2เนี่ยจะอยู่ตรงที่ตลาด PSP นะคะ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะมีสาขาที่ 3 ซึ่งกำลังจะเปิดอยู่ตรงข้ามกับแมคโครบางบอนนะคะ ก็จะเป็นเส้นกาญจนาเหมือนกัน ซึ่งตรงนี้ที่เราจะเปิดเพิ่มเนี่ยจะทำเป็นสาขาใหญ่ ซึ่งจะสามารถมีครบวงจรทั้งซ่อมบำรุง maintenance ให้ลูกค้าแล้วก็เกี่ยวกับ car care ด้วย ซึ่งโครงการนี้กำลังก่อสร้างอยู่ จะเปิดจริงๆ เปิดตัวก็น่าจะประมาณ ปลายปี 56 นี้ ก็จะเริ่มดำเนินการแล้ว แล้วก็ ตั้งใจว่าจะทำให้ลูกค้าเนี่ย ได้พบกับอะไรที่ครบวงจร มีทั้งร้านกาแฟอะไรทุกอย่างอยู่ในนั้น เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้สัมผัสกับ ความสบายแล้วก็เป็นกันเอง แล้วก็ดูแลให้ลูกค้าได้จนตลอดอายุระยะการใช้งานนะคะ ก็ส่วนรถของ Joy Used Car นะคะ ของเราเนี่ยก็จะมี After Service หลังการขาย ดูแลเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าความร้อนให้ รับประกันให้ลูกค้านะคะ แต่ว่าสำหรับรถบางคันเนี่ยที่จอดอยู่เนี่ย ซึ่งส่วนใหญ่ของเราเนี่ยจะเป็นรถบ้าน ซึ่งจัดซื้อมาจากรถบ้าน ก็จะมีพนักงานเกี่ยวกับฝ่ายซ่อมบำรุงอะนะคะ มา QC ตรวจสภาพ ฝ่ายจัดซื้อช่วยดูแลอีกทีนึง เพื่อทำรถทุกคันเนี่ยให้มีคุณภาพพร้อมขายให้ถึงมือผู้บริโภค แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะ after service หลังการขาย ถ้าสมมติว่ารถคันไหนเนี่ยเราจะสามารถ ที่คุณต้องการ contact ซ่อมกับศูนย์รถยนต์โดยตรงเนี่ยเราก็จะสามารถ contact ให้ซ่อมกับศูนย์รถยนต์โดยตรงได้ อย่างสมมติว่าออกโตโยต้าจากเราไปเนี่ยคุณสามารถเอาไปซ่อมที่ศูนย์ซ่อมของโตโยต้าได้ทั่วประเทศ คืออันนี้ยกตัวอย่างนะคะ แต่ว่าของเราเนี่ยสามารถที่จะรองรับได้ทุกแบรนด์ ซึ่งมีบริการซ่อมบำรุงหลังการขายได้ 1 ปี มีบริการอื่นๆเพิ่มเติมก็เกี่ยวกับหลังการขายก็ถ้าการซ่อมบำรุงตรงนี้ก็จะมีเกี่ยวกับรถช่วยฉุกเฉิน สมมติคุณขับไปแบตเตอรี่ดับหรืออะไรอย่างเงี้ยสามารถโทรเรียกเราก็จะมีบริการไปดูแลตรงนี้ให้ดูแลให้ทุกอย่างทั้งยามกลางค่ำกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูแลให้ตลอดเลย แล้วก็ ส่วนตัวรถเองเนี่ยทุกคันเนี่ยเรารับประกันเรื่องคุณภาพเกี่ยวกับ body อยู่แล้ว รถโดยส่วนใหญ่ของเราเนี่ยจะเป็นรถที่ไม่มีอุบัติเหตุมาเลย แทบจะ 100% สภาพนี่ภายในทุกอย่างเนี่ยก็คือเราจะมีพนักงานซึ่ง clean ทำความสะอาดให้แทบจะเหมือนทำสปารถยนต์ที่คุณไปทำตามห้างเนี่ยเขาเก็บกันนึงหลายๆหมื่นบาทเนี่ยเราก็ทำแบบนั้นให้ก่อนที่คุณจะออกไปใช้งานจากที่นี่นะคะรถสภาพนี่ก็คือจะใหม่เอี่ยมเลย ทุกอย่างจะเรียบร้อยหมดทั้งระบบไฟฟ้าความร้อนด้วย ตรงนี้เราก็จะสามารถรับประกันให้ลูกค้าได้อีกเช่นกัน เรื่องการดำเนินการจัดไฟแนนซ์เพราะว่าการจัดไฟแนนซ์ของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะบอกได้เลยว่า perfect อะค่ะแล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้เรียกว่าเก่งที่สุดใน 3 โลกนี้แล้วอะเพราะว่า1อย่างเนี่ยเราจะคอยพยายามลดขั้นตอนที่ยุ่งยากของลูกค้าเนี่ยอย่างสมมุติลูกค้าบางท่านไม่พร้อมในเรื่องเอกสารหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะพยายามช่วยลูกค้าเกี่ยวกับทางด้านเอกสาร แล้วก็เรื่องการติดไฟแนนซ์หรือติดแบ็คลิสต์รถเก่าที่จะมา trade เนี่ยเราสามารถ support ลูกค้าได้หมดนะคะแล้วก็อย่างตัวลูกค้าเองเนี่ยที่มีอาชีพหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ในการจัดไฟแนนซ์ที่ค่อนข้างยากเนี่ยตรงนี้เราที่จะสามารถมีไฟแนนซ์รองรับให้ท่านได้ เพราะว่าเราสามารถ contact ไฟแนนซ์เนี่ย จริงๆเราดีลกับไฟแนนซ์และธนาคารเนี่ยเป็น10 ไฟแนนซ์เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมาที่เนี่ยคุณได้รถแน่นอน ได้รถมีคุณภาพด้วยหนึ่งแล้วก็เรื่องการดำเนินการจัดไฟแนนซ์ก็ง่ายไม่ยุ่งยากนะคะสำหรับบางท่านเนี่ยที่มาดูรถแล้วอาจจะไม่ถูกใจเรื่องทะเบียนกรอบ ทะเบียนเลขไม่สวยเลขไม่เป็นมงคลอะไรทุกอย่างเนี่ยเราก็มีบริการมีป้ายทะเบียนสวยๆซึ่ง ขายตั้งขายอยู่ แต่ว่าถ้าสำหรับลูกค้าที่มาซื้อรถที่นี่เนี่ยเราสามารถที่จะแบบว่าคุยเพื่ออาจจะซื้อรถแถมป้ายหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถจะช่วยเหลือตรงนั้นกันไปได้ แล้วก็สามารถดูเลขที่ท่านชอบได้เพื่อสลับสับเปลี่ยนเอาที่ถูกดวงชะตาของท่านอย่างเงี้ยเราก็สามารถช่วยตรงนี้ได้ทุกอย่างอะค่ะสำหรับตอนนี้นะคะรถของ Joy Used Car เนี่ยจะมีอยู่ใน โชว์รูมของเราเนี่ยประมาณ100กว่าคันนะคะแล้วก็กำลังดำเนินการที่จัดซื้อเพิ่มเติมสำหรับรองรับสาขาที่ 3 อยู่นะคะ ซึ่งบางคันเนี่ยอาจจะไม่มีในเว็บไซต์หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เรามีอยู่ในสต็อก ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาเพื่อสอบถามได้ ว่าเราเนี่ยมีรถรุ่นนี้รุ่นนี้หรือเปล่านะคะ ส่วนสำหรับโปรโมชั่นที่เรามีในตอนนี้นะคะ ก็คือตอนนี้จะมีสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะคะ แล้วก็ไม่ติดบูโรไม่ติดอะไรเลยเนี่ย เราสามารถทำฟรีดาวน์ได้นะคะ ฟรีประกันได้ แล้วก็ฟรีค่าจัดโอนด้วยนะคะ ส่วนลูกค้าที่ติดเครดิตบูโรหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราสามารถจัดไฟแนนซ์ให้คุณผ่านได้ 100% แน่นอน จัดผ่านแน่นอน เพียงแต่ว่า ดาวเนี่ยอาจจะดาวสูงสุดที่ 10% แค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ยังมีการที่จะ service ให้ก็สำหรับลูกค้าที่ติดบูโรก็เรื่องฟรีประกันกับฟรีค่าจัดโอนเนี่ยทางเต็นท์ก็ยังรองรับให้เหมือนลูกค้าโดยปกติทั่วไปนะคะ แล้วก็ after service หลังการขายก็มีรับประกันระบบไฟฟ้าความร้อนให้ ซึ่งเป็นโปรโมชั่นของเราตรงนี้แล้วก็มีบริการซ่อมศูนย์ให้ 1 ปีนะคะ ตรงนี้ก็ สำหรับลูกค้า VIP ทุกท่านก็เชิญมาใช้บริการได้เลยค่ะ
Party's just begun, yeah. We're having big fun.